มาดูมวยคู่ที่3เป็นรองคู่เอกของรายการ สมิงแดงวันของโอมพบกับสิงห์สอโชคมีชัย พิกัด 127 ปอนด์ สมิงแดงวันของโอม WKO หรือว่าสมิงแดงวอจักรวุฒิ นักชกวัย 21 ปีสูง 175 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 60 ไฟต์ จากอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมิงแดงเป็นมวยเข่าสูงยาว ประเภทขวางเสียบขวางแทง สูงยาวเข่าดีหมัดศอกหนักแรง ปลายแข็งแกร่ง ซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000 จังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติ 3 ฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนรณชัย ตรามอินทราที่เวทีมวยราชดำเนิน ศึก RWS ชนะคะแนนหวนกอร์ดอน PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน ศึก RWS ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับสิทธิชัยสอเดชพันธ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกสิงห์สอโชคมีชัย นักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 63 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 80 ไฟต์ สิงห์เป็นมวยฝีมือมวยขวา ประเภทตั้งรับจับทางดักถีบดักเตะดักแทง หมัดหนักศอกแรงฝีมือหลักเหลี่ยมดี ซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัย สถิติ 3 ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนน เจนเชิงพุ่มพันธ์ม่วงที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้คะแนนสอนศึกน้อย FA กรุ๊ปศึกวันลุมพินีแชมเปี้ยนชิพ ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับฉมวกเพชรแอสสันป่าตอง ที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา สำหรับมือคู่นี้มวยเข่าปะทะมวยฝีมือ มวยเข่าอยู่ที่สมิงแดงได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ประเภทสูงยาวเข่าดีเดินเสียบเดินแทง คว้าคอล็อกรัดมัดตีขวางหน้าดันแทงศอกระยะประชิดอันตราย เป็นมวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งปอดใหญ่ปลายแรง หัวจิตหัวใจดีใจสู้เกินร้อย ไฟล่าสุดไปสะดุดแพ้ให้กับสิทธิชัยสอเดชพันธ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ในขณะที่สิงห์สอโชคมีชัยเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยขวาซ้ายหน้าออกได้แม่นหวังผล อาวุธหนักแรงประเภทเดินได้ฝีมือได้ ไฟนี้ต้องบีบน้ำหนักลงมาชกที่เวท 127 ปอนด์ ปกติจะชกเวท 130-131 ปอนด์ บีบลงมา 3-4 ปอนด์และชกกลางวันด้วย เป็นที่น่าสังเกตว่าลดแล้วมีแรงจะฟื้นหรือไม่สำหรับสิงห์ คู่นี้ก็ฝีมืออยู่ที่สิงห์สอโชคมีชัย ประเภทมวยเข่าแข็งแรงได้ใหญ่ได้ลอยอยู่ที่สมิงแดง จะชกกันในพิกัด 127 ปอนด์ ซึ่งเวทนี้เป็นเวทธรรมชาติของสมิงแดง คู่นี้ชอบไปที่สมิงแดงวันของโอม WKO ฝีมือต้นๆอาจจะช้ากว่า 4-5 ท้ายๆเดินบทเดินเบียดเข่าใน สมิงแดงจะทำได้ดีกว่าเข่าในแข็งแกร่ง เวท 127 ปอนด์เป็นเวทของสมิงแดง ส่วนสิงห์ต้องบีบลงมา 3-4 ปอนด์และชกเวลากลางวัน ไฟนี้ดูว่าสิงห์คุมน้ำหนักเยอะไปซึ่งจะมีผลกับการยืนระยะท้ายๆ ชอบสมิงแดงวันของอม WKO เข่าในดีกว่าร่างกายดีกว่า ไฟนี้จะเอาชนะสิงห์สอโชคมีชัยไปได้ มาดูคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการเป็นมวยแก้มือล้างตา อัธชัยกีฬาสปอร์ต พบกับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนจะชกกันในพิกัด 122 ปอนด์ นักมวยมุมแดงอัธชัยกีฬาสปอร์ตนักชกวัย 23 ปีจากจังหวัดพะเยา สูง 168 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกคม ซ้ายหนักแรงหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดี ซ้อมที่กองทัพภาคที่ 3 จังหวัดเพชรบูรณ์ สถิติ 3 ฟอร์มล่าสุด ชนะน็อกยก 3 มหาสมุทรแป๊ะมีนบุรีที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานการกาเมนที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดชนะคะแนนเอกลักษณ์สอสมานกาเมน คู่ชกในวันนี้ที่จังหวัดสระแก้ว เมื่อ 22 มกราคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินเอกลักษณ์สอสมานกาเมน นักชกวัย 26 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้ว100 กว่าไฟต์ เป็นมวยเข่าประเภทเดินเสียบเดินแทง ศอกสับศอกสวนอันตราย เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมที่วอเทคโนหลวงปู่สวง จังหวัดศรีสะเกษสถิติ 3 ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับอันทชัยกีฬาสปอร์ตที่จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา เป็นคู่มวยแก้มือล้างตาเคยชกกันในรายการมวยไทย เกียรติเพชรสัญจรที่จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา ไฟนั้นเป็นทางด้านของอันทชัยที่เป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ ชกกันที่ 124 ปอนด์ไฟนี้จะชกกันที่พิกัด 122 ปอนด์ คู่นี้เป็นมวยซ้ายกับขวา วัดกันที่นอกกับใน อัธชัยเป็นมวยฟอร์มสด ร่างกายดี ประเภทฝีมือมวยซ้าย ซ้ายหนักแรงอาวุธครบเครื่อง อาวุธหลากหลายสมองมวย IQ มวยดี ในขณะที่เอกลักษณ์เป็นนักมวยรุ่นพี่ เป็นมวยเข่าแข็งแรง ประเภทเดินจับเดินแทง ศอกอันตรายมีโอกาสเปลี่ยนเกมได้ตลอด เคยแพ้มาไฟที่แล้ว มาแก้มือกันใหม่ จะชกกันในพิกัด 122 ปอนด์ ชอบไปที่มวยฟอร์มสดร่างกายดี เคยชนะมา ชอบที่อัธชัยกีฬาสปอร์ต จังหวะฝีมือดีกว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะพับเตะขา อาวุธดูหลากหลายกว่าระยะประชิดก็มีหมัดมีศอกที่อันตราย อาวุธออกได้รวดเร็วกว่าสมองมวย IQ ดี ส่วนเอกลักษณ์ต้องลุ้นเข่าในช่วงท้ายๆ ต้นๆจะอืดๆช้ากว่า ช่วงหลังสภาพร่างกายของเอกลักษณ์ก็ไม่ค่อยดีร่างกายกรอบตามวัย ชอบอัธชัยซ้ายหนักแรงอาวุธครบเครื่องและหลากหลายกว่า ไฟนี้อัธชัยกีฬาสปอร์ต จะเอาชนะเอกลักษณ์ส.สมานกาเมน ย้ำแค้นไปได้อีกครั้ง มาสรุปอีกครั้งคู่ที่1ชอบไปที่อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ แข็งแกร่งกว่าท้ายๆเข่าในดีกว่า กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ไฟนี้จะเอาชนะก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ไปได้ คู่ที่2ชอบไปที่พลายพยัคฆ์ทอตอพลับพลานาราย เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกระยะประชิดอันตรายมีโอกาสเปลี่ยนเกมได้ตลอด ขยันเดินขยันออกอาวุธเบียดบทได้ดีหัวจิตหัวใจดีกว่า ไฟนี้จะเบียดเอาชนะราชศักดิ์ลูกหมู5เข้ารอบ8คนมวยรอบปูนเสือไปได้ คู่ที่3รองคู่เอกชอบสมิงแดงวจักรวุฒิหรือวันของโอม ได้เปรียบรูปร่างได้ใหญ่ได้ลอยชกในเวทของตัวเอง ท้ายๆเข่าในแข็งแกร่ง ไฟนี้จะบทเบียดเอาชนะสิงห์สอโชคมีชัยไปได้ คู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการ ชอบอันทชัยกีฬาสปอร์ต ซ้ายจัดจ้านซ้ายทั้งแถบ ที่ต่อที่หนักแรงกว่าจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องกว่า ร่างกายสดกว่าฟอร์มสดกว่า ไฟนี้จะเอาชนะเอกลักษณ์ส.สมานกาเมน ย้ำแค้นไปได้อีกครั้ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้า พร้อมฟันธงศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สี ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มถ่ายสดตั้งแต่ประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป มวยที่ชอบอาจจะไม่ชนะมวยมีเหตุปัจจัยหลากหลาย ต้องดูหลายอย่างประกอบกันขอให้ดูข้อมูลเพื่อประกอบการชมการเชียร์ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า ข้อดีข้อเสียนักมวย พร้อมเรทไม้แรก คลิปจะออกช่วงบ่ายวันศุกร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ